กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ ทุกๆคนวันนี้เรามาอยู่ใน map ที่มีชื่อว่า SkyDive นะครับ โดยเราจะทำการโดดจากตึกสูงข้างบนนี้นะครับโอ้โหเราลองมาดูกันนะครับว่ามันจะเป็นยังไงกันไปเลยวู้ฮู้ หุย <laughs> ลงมาแล้วนะครับได้ สามจุดสอง วิและในส่วนนี้เราได้เงินแล้วเราจะทำการซื้อ jetpack มานะฮะราคา ห้าร้อย ดอลลาร์ นี่มี jetpack ติดหลังแล้ว ว้าว ลองโดดกันเลยครับไปเลยโอ้ ไกลกว่าเดิม สามพันหกร้อย แล้วเราสามารถอัปเกรดชั้นตึกได้ด้วยนะครับยิ่งตึกสูงเนี่ยก็ยิ่งไปไกลมากกว่าเดิมนะครับโดยราคาหนึ่งชั้นเนี่ยอยู่ที่ห้าร้อยดอลลาร์โอ้โห บิน jetpack ว้าว <laughs> หน้าทิ่ม เอือ new high ครับ สี่พันเจ็ดร้อย อัปเกรดไปอีกชั้นเลยแล้วกัน โอเคเพิ่มขึ้นอีกชั้นแล้วนะครับตอนนี้เป็นสิบสองชั้นแล้ว วู้ร้องอย่างดัง <laughs> เย้ โอ้โหสิบสองฟลอร์อุ้ยอัปเกรด jetpack ขั้นสองราคา สองหมื่น และเพิ่มชั้นตึกครั้งต่อไปอยู่ที่ เก้าพันหกร้อย นะครับ แพงไปปะเนี่ย เฮ้ยกล่องอะไรอ่ะ มีกล่องของขวัญด้วยเหรอโอ้ เอาแล้วได้เงินเพียบเลยครับ เงินเราได้ที่ สองหมื่นสี่พัน นะครับโหอัปเกรด jetpack ได้เลยเนี่ยเป็นเลเวลสองไปเลยจ้าบินไปเลยฟืด โอ้ ว้าว เย้ เพิ่มอีกหนึ่งชั้นครับ เก้าพันหกร้อย ลุย ไป let's go อย่าไปดับดู ชึบ ว้ามาไกลกว่าเดิมทางที่เราโดดนี่มีสีสันแบบสวยงามมากเลยนะครับโอ้โห สีแบบเป็นสีรุ้งเลย <laughs> แต่ตอนร้องเสียงดังไปหน่อยหรือเปล่า <laughs> อันนี้เราต้องเก็บเงินเพิ่มเติมนะครับได้มาอีกชั้นหนึ่งแล้วอัปเกรด บินไปเลยจ้า ว้าว นานี้ <laughs> หัวทิ่มครับ โอ้โห แปดพันหกร้อย ครับ ราคา หกหมื่นเก้าพัน หุ้ย ทายเพื่อนๆหน่อยไหมเนี่ย <laughs> อันนี้คือเพื่อนจากฝั่งตรงข้ามนะครับเราโดดไปหาเพื่อนได้ไหมอะลองดูดิ เฮ้ยเขาไม่ให้เราโดดอ่ะโอ้โห อดไปเยี่ยมเพื่อนเลยเอาแล้วกล่องของขวัญมาเปิดกล่องครับได้เงินเท่าไหร่ โอ้โห ไปที่ หนึ่งแสนเค ยังโหดครับอัปเกรดได้กี่ชั้นเนี่ยหนึ่ง สอง สามชั้น โอ้ได้สี่ชั้น ห้าชั้นได้หกชั้นไหม หกชั้นเปิดกล่องครั้งเดียวนะครับเราได้มาอีกยี่สิบสองชั้นเลยนะครับโหอย่างสูงไปเลย จะไกลขนาดไหนครับ ความสูงขนาดนี้ไกลเท่าไหร่ ว้าว หนึ่งหมื่นสองพัน stud นะครับ ได้เงิน สองหมื่นห้าพัน แล้ว ไปไกลกว่าเดิมหรือเปล่าเนี่ย ไปเลย jetpack เลเวลสูง โว้ว ไกลเท่าไหร่ เฮ้ย โอ้โห ได้ หมื่นสี่พัน stud นะครับ เรามาดูซิว่าอันดับที่หนึ่งมีทั้งหมดกี่ชั้นนะครับ โอ้โห อันดับหนึ่ง สองร้อยเจ็ดสิบสาม ชั้น อันดับที่สองอยู่ที่ เก้าสิบหก นะครับ และอันดับสามอยู่ที่ เก้าสิบ โอ้โห เราจะไล่ตามพวกนี้ทันไหมเนี่ย ฉันจะบินไปแล้ว วู้ฮู้ โอ้โห ดวงอาทิตย์เข้าตา ถึงเวลาอัพ jetpack เป็นเลเวลห้า ปึ้ง โอ้โห เอ้า กล่องเงินเราเกิดอีกแล้ว มาสุ่มกัน รอบนี้จะได้เท่าไหร่ อุ้ย สองแสน สามแสน ได้มาสามแสน อัปเกรดได้พอดีเลยเลเวลหก โอ้โห อย่างเท่ครับ อันนี้ได้กี่ชั้นเนี่ย น่าจะได้สักสองชั้นนะครับ เป็น สามจุดสอง ชั้น มาลองดู jetpack เลเวลหก ว้าว ไปเลยจ้า ไปเลย โอ้ได้เท่าไหร่ครับ สองหมื่นห้าพัน ตอนนี้เราจะมาอัปเกรดให้ถึงชั้น ห้าสิบ กันนะครับทุกคน มาเลยเริ่มที่ หนึ่งชั้น สามสิบแปด ครับ เก้าหมื่น โอ้โห ครั้งละแสนเลยเหรอ โคตรแพงอ่ะ <laughs> ชั้นที่ สี่สิบเอ็ด แล้วครับ นี่ อีก ห้า ชั้น ไป สี่หก สี่เจ็ด โห ตึกเราสูงขึ้นเรื่อยๆ จะสูงถึงดวงอาทิตย์เลยปะเนี่ย <laughs> และชั้นที่ ห้าสิบ โอเค อัปเกรด jetpack ด้วยครับ เลเวลเจ็ด เลเวลแปด โห เลเวลเก้าไม่ได้นะเนี่ย มา เตรียมพร้อมความสูงระดับ ห้าสิบ ชั้น และ jetpack สี่ booster ของเรานะครับ ไปเลย jetpack สี่ boost โอ้โห บินไปแล้ว ว้าว มาแล้วจ้า โอ้โห landing ครับ ได้ครั้งละสี่หมื่นเลยเหรอ โอเค อัปเกรด jetpack เป็นเลเวลเก้าเลย อย่าลองเลเวลสิบเหมือนกันครับ เฮ้ย อันนี้มีห้า booster นะครับ โอ้โห จรวดห้าท่อ ไปไกลกว่าเดิม กี่เท่าครับ มา landing ไปแล้วครับ ห้าสิบเอ็ด นะครับ โอ้โห ครั้งละห้าหมื่น อย่างรวยอ่ะ เราได้กล่องเงินมาเพิ่มอีกหนึ่งกล่องนะครับ โอ้โห พอดีเลย เตรียมอัปเกรด มาดูกล่องเงินรอบนี้ได้กี่บาท มาที่ สามแสน สี่แสน สี่แสนแปด ครับ โอ้โห นี่อัปเกรดเป็นเลเวลสิบเอ็ด ไปเลยละกัน jetpack เป็นสีน้ำเงินแล้ว โอ้โห เท่แล้วครับ มา ไปเลยครับ ลอง jetpack ใหม่สีน้ำเงิน โห ตัว booster ก็เป็นไฟสีน้ำเงินเหมือนกันนะครับ โห อย่างไกลอ่ะ ไปแล้วจ้า นี่ landing ครับ ได้ที่หกหมื่นนะฮะ โอ้โห รวยจัด เรามาเพิ่มอีกชั้นหนึ่งดีกว่า เป็น ห้าสิบเอ็ด ชั้น ดูรอบๆนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่จุดไหนครับ โอ้ชั้นที่ ห้าสิบเอ็ด เห็นหน้าเราไหมเนี่ย ตัวเราอยู่ไหนอะโอ้ อยู่ตรงนี้เอง โอ้โห มาเต้นอะไรตรงนี้เนี่ย มาลองกันครับทุกคน ชั้นที่ ห้าสิบเอ็ด กับ booster สีฟ้าไปเลยละกัน โอ้พุ่งไปอย่างเร็ว นี่ครับ ดูจากด้านข้าง แล้วก็ landing ครับ นี่ ยูฮูโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับทุกคน ลาด้วยการบินนี่แหละ โว้ว